สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่เกี่ยวข้องกับ ผลนะครับผลข้างเคียงหรือผลเสียของการที่นอนนานๆนะครับนอนนานๆซึ่งก็อาจจะรวมทั้งผู้ป่วยที่ติดเตียงนะครับหรือผู้ป่วยที่ไม่ได้ติดเตียงแต่ว่า นอนนานๆไม่ได้มีกิจกรรมลุกนั่งเดินอะไรทำนองนี้มันก็จะล้วนแล้วแต่มีผลเสีย ทั้งนั้นเลยนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าสุขภาพเดิมเป็นอย่างไรแล้วก็ ใช้เวลาการพักผ่อนอยู่บนเตียงเนี่ยนานเท่าไหร่ต่อวันนะครับอย่างหัวข้อแรกเนี่ยก็คือในกลุ่มของ การที่ กล้ามเนื้อนะครับกล้ามเนื้อฝ่อหรือกล้ามเนื้อไม่มีแรงนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีช่วงเวลาเหมือนกันนะครับคือความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเนี่ย มันก็ จะลดลงนะครับขนาดของกล้ามเนื้อหน้าตัดเนี่ยก็จะลดลงไปนะครับ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าเดิมกล้ามเนื้อเขาใหญ่ขนาดไหนแล้วก็ ระยะเวลาในการนอนติดเตียงหรือนอนนานๆเนี่ย กี่สัปดาห์หรืออะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเวลาที่ มันฝ่อตัวหรือมันอ่อนแรงลงเนี่ยกว่าจะฟื้นตัวได้เนี่ยหมอว่าอาจจะใช้เวลานาน มากกว่าระยะเวลาที่เรา นอนซะอีกนะครับเช่นเรานอน1สัปดาห์อาจจะฟื้นตัว 2-3 สัปดาห์อะไรประมาณนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่า activity ของเขาทำส่วนนี้นี่สำคัญมากๆเลยนะครับ หลังจากที่เราได้มีการนอนนานๆแล้วเนี่ยนะครับในท่าเดิมๆนานๆโดยเฉพาะผู้สูงอายุหรือว่าที่ไม่สามารถจะช่วยเหลือตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือติดเตียงเนี่ยแล้วก็ขาดการเขาเรียกว่ายืดหยุ่นนะครับ ขาดการดัดข้อต่างๆเช่นข้อสะโพกข้อเข่าข้อมือข้อนิ้วมืออะไรประมาณนี้หรือข้อไหล่เนี่ย ก็จะทำให้เกิดการติดนะครับของข้อต่างๆโดยเฉพาะ ข้อเท้านะครับปลายเท้าเนี่ยก็จะจิกลงนะครับข้อเข่าเข่าก็จะงอพองอเสร็จปุ๊บก็ไม่สามารถจะเหยียดได้สุดประมาณนี้นะครับหรือว่าอาจจะมีผลกับเรื่องของข้อสะโพกที่ติดด้วยนะครับซึ่งข้อต่างๆในส่วนที่กล่าวถึงเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับเรื่องการยืนการเดินเช่นเดียวกันอันนี้ก็คือโดยเฉพาะการนอนนานแล้วก็ขาดการยืดเหยียดข้อต่ออันนี้ต้องระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ มันก็จะมีผลเสียอีกอันหนึ่งก็คือภาวะกระดูกพรุนนะครับกระดูกพรุนเนี่ยจริงๆเนี่ย ก็ไปตามวัยของเรานะครับก็จะมีปัจจัย หลายๆอย่างที่ทำให้เกิดกระดูกพรุนได้แต่ว่า ลำพังเองในการที่นอนนานๆแล้วก็ไม่ได้มีการออกแรงนะเช่นไม่ได้การลดน้ำหนักนะครับ ไม่ได้มีการยกน้ำหนักหรือไม่ได้มีปลายเท้าสัมผัสพื้นไม่ได้มีการยืนนะครับการดึงกระชากอะไรอย่างเงี้ยก็ล้วนแล้วแต่เป็นปัจจัยที่ทำให้มีภาวะกระดูกพรุนได้ง่ายนะครับระยะยาวก็อาจจะเปราะง่ายนะครับเปราะง่ายอันนี้ก็จะมีปัญหาเป็นผลเสียตามมาด้วยเช่นเดียวกัน อีกด้านหนึ่งก็คือว่าเวลาที่ เรานอนนานเนี่ยนะครับสังเกตว่าเวลาอย่างผู้สูงอายุเนี่ยมักจะติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะง่ายๆนะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ย มันอาจจะต้องมีการสวนหรือการทำความสะอาดที่ไม่ครบถ้วนเนี่ยก็จะพบว่า ผู้ป่วยหลายๆท่านนะครับที่นอนติดเตียงหรือนอนนานๆเนี่ยอาจจะมีไข้สูงหนาวสั่นก็ให้ระวังไว้เลยนะครับ ถือว่าเป็นจำนวนเคสเยอะทีเดียวแหละใน 100% เนี่ยก็จะมีการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะและก็อาจจะมีการตกตะกอนของก้อนนิ่วตามมาอันนี้ก็ต้องระวังโดยเฉพาะ ถ้ามีไข้สูงหนาวสั่นนะครับอย่าไปคิดว่าจะเป็นไข้หวัดอย่างเดียวนะครับ ข้อพบอีกว่าหลังจากที่เรามีการนอนนานนะครับนอนนานโดยที่ไม่ได้ลุกขึ้นมาเลยเนี่ย ชีพจรในระหว่างที่เราพักนะครับสมมุติว่าเราไม่ได้ออกกำลังเนี่ยแล้วลองจับชีพจรดูเนี่ย ชีพจรเนี่ยจะมากนะครับคนที่ชีพจรมากเนี่ยปกติแล้วถ้าไม่ได้มีโรคอะไรเนี่ยเราก็จะถือว่าไม่ค่อยมีความฟิตเท่าไหร่นักนะครับชีพจรเนี่ยไม่ค่อยมีความฟิตเท่าไหร่นักหรือแม้กระทั่งว่าหลังจากที่ออกกำลังกายปกติเนี่ยชีพจรก็จะมากขึ้นถูกไหมครับแต่มันจะมากกว่าปกตินะครับจะใจสั่นเต้นเร็วนะครับหลังจากที่เราออกกำลัง นะครับถ้าหากว่าเรานอนนานๆแล้วอยู่ๆเนี่ยเรามาออกกำลังอะไรประมาณนี้นะครับหรือแม้กระทั่งว่าบางทีเราไปจับชีพจรหรือใช้เครื่องนะครับวัดชีพจรของผู้ป่วยที่ติดเตียงหรือนอนนานๆเนี่ยจะพบว่าชีพจรเขาเนี่ยจะเร็วมากกว่าปกติด้วยนะครับ มันจะมีข้อเตือนอีกนิดนึงนะครับคือหลังจากที่ มีการนอนนานๆนะครับ อาจจะทำให้ เขาเรียกว่าการปรับตัวนะครับหรือระบบประสาทอัตโนมัติเกี่ยวข้องกับเรื่องความดันอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเวลาที่นอนนานๆแล้วก็ลุกขึ้นมาเร็วๆเนี่ยนะครับอาจจะทำให้มีความดันตกแล้วก็ทำให้มีอาการหน้ามืดลอยได้เช่นเดียวกันนะครับในระหว่างนี้เนี่ยบางทีเราไม่ได้ สังเกตอาการของเขาอะแต่ผู้ป่วยเนี่ยเขาจะไม่สามารถที่จะสื่อสารกับเราได้ว่าเขาหน้ามืดเนี่ยนอนนานๆแล้วอยู่ๆเราจับลุกขึ้นมาเร็วๆโดยที่ไม่ค่อยๆปรับเนี่ยก็จะมีปัญหาด้วยเช่นเดียวกันทำให้เลือดไปสูบฉีดสมองได้ไม่เต็มที่นะครับ มันจะมีผลเสียอีกอันหนึ่งที่จะเจอค่อนข้างบ่อยเลยนะครับคือเรื่องของเขาเรียกว่า ลิ่มเลือดอุดตันนะครับลิ่มเลือดอุดตันคือ สังเกตไหมว่าเวลาที่เราเดินทางบนเครื่องบินนานๆเนี่ย เขาแนะนำให้กระดกข้อเท้าขึ้นลงนะครับเพื่อเป็นการปั๊มนะครับปั๊มเส้นเลือดต่างๆปั๊มกล้ามเนื้อเนี่ยให้มีการสูบฉีดหมุนเวียนของเลือดไม่ให้มีตะกอนลิ่มขึ้นไปนะครับ อาจจะทำให้มีแค่เรียกว่าเส้นเลือดดำอักเสบเพราะว่ามันจะมี ลิ่มเลือดมา ค้างแล้วก็ทำให้ขานี่บวมนะครับขาแขนเนี่ยบวมได้ ผู้ป่วยที่นอนนานๆนะครับอีกสิ่งหนึ่งนอกจากที่ไข้หนาวสั่นเนี่ยจากทางเดินปัสสาวะอักเสบแล้วก็ให้เราสังเกตดูนะครับบางครั้งผู้ป่วยเนี่ยจะมี เขาเรียกว่าสำลักอาหาร ในเกิดขึ้นมาจากอาหารชนิดอาหารที่มีลักษณะเหลวเกินไปนะครับแล้วก็เกิดการสำลัก นะครับทำนองนี้ก็ทำให้มีอาการปอดบวมได้เช่นเดียวกันพวกนี้ระดับออกซิเจนในเลือดก็ต่ำแล้วก็หายใจเร็ว มีไข้สูงหนาวสั่นอันนี้ต้องระวังด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แน่ๆเลยนะครับนอนนานก็ไม่อยากอาหารเพราะว่าเราร่างกายเราไม่ได้มีการใช้พลังงานถูกไหมครับติดตามผลก็คือ อาการขาดอาหารด้วยเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะหาโปรตีนเสริมนู่นเสริมนี่อะไรก็แล้วแต่นะครับแต่เราต้องดูด้วยนะครับว่าผู้ป่วยที่ติดเตียงไม่ได้มีกิจกรรมอะไรเลยเนี่ยก็ย่อมที่จะเบื่ออาหารอยู่วันยังค่ำนะครับติดตามมาด้วยการบีบตัวการเคลื่อนไหวของลำไส้บีบตัวน้อยลงก็จะทำให้ท้องผูกอีกก็เป็น วงเวียนอยู่ในลักษณะแบบนี้แหละนะครับ ทีนี้แผลกดทับเกิดขึ้นมาได้เหมือนกันหลังจากที่มีภาวะที่ขาดอาหารขาดโปรตีนนะครับขาดเส้นใยคอลลาเจนขาดความยืดหยุ่นของผิวหนังขาดการดูแลที่ดีก็จะมีแผลกดทับตามมาท้ายสุดที่หมอจะฝากนะครับก็คือเขาเรียกว่าเป็นภาวะอาการซึมเศร้าหรือวิตกกังวลของผู้ที่นอนติดเตียงซึ่งในทั้งหมดกรณีแบบนี้นะครับให้เราตระหนักไว้เลยว่าถึงแม้ว่ามันจะดูเหมือนกับเป็น ทฤษฎี ที่หาอ่านได้นะครับแต่ว่าในทั้งหมดนี้ เราจะต้อง รับทราบนะครับคือผู้ดูแลเนี่ยก็ต้องดูแลแล้วก็ให้ตระหนักไว้เสมอว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราปล่อยให้ผู้ป่วยเนี่ยนอนนานๆนะครับโดยที่ไม่ได้มี ข้อบ่งชี้ว่าให้นอนนานๆเลยเนี่ยนะครับก็พยายามจับลุกจับนั่งได้เพื่อป้องกันสิ่งที่ จะเกิดขึ้นนะในต่อไปแล้วก็ทำให้เรามีอุปสรรคในการดูแลผู้ป่วยได้ซึ่งในคลิปต่อไปเนี่ยหมอก็จะมีวิธีการง่ายๆนะครับประมาณสัก 7-8 วิธีที่จะ ลดเงื่อนไข ผลเสียที่จะเกิดขึ้น ที่โชว์นะครับสวัสดีครับ